สวัสดีค่ะ วันนี้ช่างพัดจะพามาถักเปียเล่นๆนะคะ ถักเปียสามก้างปลาให้ลูกค้ากันค่ะ ลูกค้าท่านนี้มีผมที่ยาวสลวยสวยมาก ผมหนาและสุขภาพดีด้วยนะคะ ลูกค้าตั้งใจจะไว้ผมเพื่อบริจาค แต่ก็มีหลายคนที่มาขอซื้อให้ราคาสูงมากด้วยนะคะ สูงถึง เจ็ดพัน บาทแล้วค่ะ แต่เจ้าตัวเจ้าของผมนี้ยังไม่ตัดสินใจขาย และยังไว้ผมต่อเรื่อยๆถ้าใครสนใจอยากได้ผมจริงก็ทักทายช่างพัดมาได้นะคะ ช่างพัดไม่ได้เป็นหน้าม้าขายผมหากำไรนะคะ เพียงแต่ว่าแนะนำเพราะว่าลูกค้าท่านนี้มานวดหน้าด้วยกับช่างพัดเป็นประจำค่ะ ก่อนกลับก็จะขอถักเปียให้ เพราะว่าช่างพัดชอบถักเปียเล่นผมเกล้าผมเล่นค่ะ ช่างพัดก็ไม่ได้ถักเปียเก่งถักเปียสวย แค่พอทำได้ค่ะ แค่พอทำเป็นเท่านั้น ก็จะถักเป็นแค่ถักเปียสามถักเปียสี่ basic basic ขั้นเริ่มต้นพื้นฐานเท่านั้นค่ะโดยที่ช่างพัดเองเป็นสาวผมสั้นรองทรงในปัจจุบันนี้ พอเห็นใครผมยาวๆสวยๆก็จะเกิดความอิจฉาและก็อยากจะเล่นผมเขานะคะ เพราะวงการผมสั้นเข้าแล้วออกยากค่ะ ตัดผมสั้นแล้วสบายหัวสระเสร็จสะบัดสะบัดก็เสร็จเรียบร้อย ชีวิตคล่องแคล่วว่องไว ไม่ต้องใส่ใจเยอะเหมือนผมยาว แต่หน้าตาก็จะดูเปลี่ยนไปไม่สวยหวานเหมือนผมยาว จะออกแนวสาวเท่ๆทะมัดทะแมงเหมือนทอมประมาณนั้น แต่ว่าเป็นหญิงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ และช่างพัดผมบางมากค่ะ จนจะหัวล้านเป็นลานบินแล้วตอนนี้ ด้วยที่เป็นคนแพ้ง่าย เคยโกรกผมครั้งเดียวตอนอายุ สิบแปด ทำให้ผมร่วงไปครึ่งหัวภายใน หนึ่งถึงสอง ปีเลยค่ะ ผมไม่ขึ้นอีกเลย เหมือนเซลล์รากผมมันตายหมดแล้ว รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หนาขึ้น เคยทานยารักษาผมของคลินิกหนึ่งขนขึ้นทั้งตัวนะคะ ขนหน้าขนหนวดนี่ขึ้นเยอะเป็นพิเศษค่ะ แต่พอหยุดยาขนเหล่านั้นมันก็ร่วงหายไปเองค่ะ
ถ้าใครที่มีผมหนาๆสวยๆ ยิ่งผมยาวสลวยแล้วก็ขอให้ดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะคะ เพราะผู้ชายส่วนมากก็ชอบผู้หญิงผมยาวจริงไหมคะ
ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ